ไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้ว ต้องไปบอกเพื่อน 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 ครูดาวจะมาสอนแล้ว ครูดาวจะมาสอนแล้ว เป็นดังที่คิดไว้ไม่มีผิด เป็นดังที่คิดไว้ไม่มีผิด ขอให้ทุกคนเตรียมตัว ขอให้ทุกคนเตรียมตัว
ถ้าใครตั้งใจเรียน ผลลัพธ์ก็จะเข้าใจความลับของพืช แต่ถ้าใครไม่ตั้งใจเรียน ผลลัพธ์ก็จะเป็นเช่นนี้
สวัสดีค่ะนักเรียน ครูจะพานักเรียนไปไขความลับของพืช ตอนกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง
ก่อนอื่นให้เด็กๆไปดูวิดีโอแอนิเมชันเกี่ยวกับกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงก่อนนะคะ ก่อนอื่นให้เด็กๆไปดูวิดีโอแอนิเมชันเกี่ยวกับกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงก่อนนะคะ
การสังเคราะห์ด้วยแสง พีทเพนกวินรดน้ำต้นไม้เป็นประจำทุกวัน ต้นไม้ก็ต้องกินอาหารเช่นเดียวกับสิ่งมีชีวิตอื่นๆ ว่าแต่ต้นไม้ไม่มีปาก แล้วต้นไม้กินอาหารด้วยวิธีใด พืชมีวิธีกินอาหารอยู่สองวิธีด้วยกัน วิธีแรกคือดูดซับสารอาหารผ่านทางราก และวิธีที่สองคือ กินอาหารผ่านทางใบ ด้วยการสร้างอาหารขึ้นเอง ซึ่งอาศัยแสงอาทิตย์ น้ำ และแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เป็นตัวช่วย พืชมีสารสีเขียวชนิดหนึ่งที่ชื่อว่าคลอโรฟิลล์ซึ่งพบมากบริเวณใบ คลอโรฟิลล์ทำหน้าที่ดูดซับพลังงานจากแสงอาทิตย์ และใช้น้ำและแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศ เพื่อทำปฏิกิริยาเคมีได้เป็นน้ำตาลกลูโคส เราเรียกกระบวนการสร้างอาหารของพืชนี้ว่า การสังเคราะห์ด้วยแสง กรณีมีน้ำตาลกลูโคสจากการสังเคราะห์ด้วยแสงเป็นปริมาณมากกว่าที่พืชต้องการจะใช้ พืชจะเปลี่ยนน้ำตาลส่วนเกินนั้น เก็บสะสมในรูปของแป้งตามส่วนต่างๆ เช่น ราก ใบ ผล เมล็ด หรือลำต้น สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างสำหรับการสังเคราะห์ด้วยแสงคือ คลอโรฟิลล์สามารถดูดซับพลังงานจากแสงสีม่วง น้ำเงิน หรือแดงได้ดี แต่กลับดูดซับพลังงานจากแสงสีเขียวได้น้อยที่สุด แสงสีเขียวจึงเป็นสีที่สะท้อนกลับเข้าตาเรามากที่สุด นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงมองเห็นใบไม้เป็นสีเขียวนั่นเอง สิ่งมีชีวิตที่สามารถสังเคราะห์ด้วยแสงได้ไม่ได้มีเพียงเฉพาะแค่พืชเท่านั้น แบคทีเรียและสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวอีกหลายชนิดก็สามารถสังเคราะห์ด้วยแสงได้เช่นกัน หลังจากต้นไม้ของพีทผ่านกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงก็ได้คายแก๊สออกซิเจนกลับคืนสู่แวดล้อมแถมยังมีผลอร่อยๆไว้ให้กินอีกด้วย
ในกระบวนการสร้างอาหารของพืช หรือกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง และที่เด็กๆคุ้นเคยกันก็คือการปรุงอาหารของพืช เราจะไปดูกันนะคะเด็กๆว่าพืชเขามีวิธีการปรุงอาหารอย่างไร วัตถุดิบแรกที่พืชใช้ปรุงอาหารก็คือน้ำ น้ำพืชจะรับเข้ามาทางราก ผ่านลำต้นมาสู่ใบ ผ่านท่อลำเลียงที่เรียกว่าท่อไซเลม ส่วนแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เป็นวัตถุดิบที่สองที่พืชใช้ปรุงอาหาร แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์พืชจะรับเข้ามาทางปากใบ ส่วนใหญ่ปากใบจะเปิดในเวลากลางวัน สองอย่างนี้น้ำและคาร์บอนไดออกไซด์เป็นวัตถุดิบหลัก ที่จะทำให้เกิดอาหารของพืช ส่วนคลอโรฟิลล์เป็นสารสีเขียวที่อยู่ในพืชทำหน้าที่ดูดซับแสง พลังงานแสงพืชจะได้มาจาก คลอโรฟิลล์ ที่เป็นตัวดูดซับแสง พลังงานแสงจึงเปรียบเสมือนเตาแก๊สที่จะมาปรุงน้ำและคาร์บอนไดออกไซด์ให้เกิดเป็น อาหารของพืช ในกระบวนการสร้างอาหารของพืช หรือกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง และที่เด็กๆคุ้นเคยกันก็คือการปรุงอาหารของพืช เราจะไปดูกันนะคะเด็กๆว่าพืชเขามีวิธีการปรุงอาหารอย่างไร วัตถุดิบแรกที่พืชใช้ปรุงอาหารก็คือน้ำ น้ำพืชจะรับเข้ามาทางราก ผ่านลำต้นมาสู่ใบ ผ่านท่อลำเลียงที่เรียกว่าท่อไซเลม ส่วนแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เป็นวัตถุดิบที่สองที่พืชใช้ปรุงอาหาร แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์พืชจะรับเข้ามาทางปากใบ ส่วนใหญ่ปากใบจะเปิดในเวลากลางวัน สองอย่างนี้น้ำและคาร์บอนไดออกไซด์เป็นวัตถุดิบหลัก ที่จะทำให้เกิดอาหารของพืช ส่วนคลอโรฟิลล์เป็นสารสีเขียวที่อยู่ในพืชทำหน้าที่ดูดซับแสง พลังงานแสงพืชจะได้มาจาก คลอโรฟิลล์ ที่เป็นตัวดูดซับแสง พลังงานแสงจึงเปรียบเสมือนเตาแก๊สที่จะมาปรุงน้ำและคาร์บอนไดออกไซด์ให้เกิดเป็น อาหารของพืช ผลที่ได้จากกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง หรือการปรุงอาหารของพืช เด็กๆมาดูกันนะคะว่า เมื่อพืชปรุงอาหารเสร็จแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นมีอะไรบ้าง 1. น้ำนะคะ น้ำ พืชจะคายออกทางปากใบสู่ชั้นบรรยากาศนะคะ ส่งผลให้เวลากลางวัน ถ้านักเรียนไปนั่งอยู่ใต้ร่มไม้ นักเรียนจะรู้สึกสดชื่นเย็นสบาย นอกจากนี้ ยังมีแก๊สออกซิเจนที่พืชได้จากกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง พืชจะคายออกทางปากใบเช่นเดียวกัน แก๊สออกซิเจน มนุษย์และสัตว์จะนำไปใช้ในกระบวนการดำรงชีวิต และสุดท้ายน้ำตาล น้ำตาลเป็นน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยว ที่พืช จะนำไปใช้ในการเจริญเติบโตส่วนหนึ่ง หากมีเหลือ พืชจะเก็บสะสมในรูปของแป้ง ไว้ที่ส่วนต่างๆของพืช น้ำตาลที่เกิดจากกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง หรือการปรุงอาหารของพืช ส่วนหนึ่งพืชจะนำไปใช้ในการเจริญเติบโต ถ้าเหลือพืชจะเก็บสะสมในรูปของแป้ง ไว้ที่ส่วนต่างๆของพืช แต่ถ้าเป็นพวก พืชมีหัวหรือรากที่สะสมอาหารได้ ก็จะเก็บสะสมที่หัวหรือรากเป็นส่วนมาก การสังเคราะห์ด้วยแสงของพืช นอกจากจะเป็นกระบวนการสร้างอาหารของพืช ยังเป็นการสร้างแก๊สออกซิเจนให้กับบรรยากาศ ให้กับสิ่งมีชีวิตอื่น และที่สำคัญช่วยลดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศ ที่เกิดจากมนุษย์และสัตว์ และที่สำคัญแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์มีผลให้โลกร้อน พืชจึงมีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตอื่นๆ เราจึงควรช่วยกันอนุรักษ์ และปลูกต้นไม้ให้มากขึ้น เป็นพืชเนี่ยก็ดีนะ ไม่ต้องเดินไปหาอาหาร ไม่ต้องปลูกข้าว ยืนตากแดด ก็ได้น้ำตาลมากินแล้ว น่าทึ่งจริงๆ ยังมีอะไรอีกที่พืชทำได้แล้วเราทำไม่ได้ ไปหาคำตอบกัน อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้คุณครูด้วยนะคะ